สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่การอ่านไพ่ของช่อง Nineteen Tarot 19 นะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักของชาวธาตุน้ำ ชาวธาตุน้ำจะมีชาวราศีมีน ราศีกรกฎแล้วก็ราศีพิจิกนะคะ เป็นความรักในช่วงเดือนพฤศจิกายน 2567 นี้เนาะ แต่ว่าถ้าคุณเปิดคลิปนี้ขึ้นมาในช่วงเดือนตุลาคม ไม่ว่าจะเป็นช่วงกลางๆหรือช่วงปลายๆก็แล้วแต่สามารถดูร่วมกันไปได้เลยนะคะคำทำนายจะอยู่ครอบคลุมในช่วงพฤศจิกาอาจจะก่อนหน้า 3 เดือน หรืออาจจะหลังจากพฤศจิกา 3 เดือนก็เป็นไปได้เหมือนกันแล้วแต่พื้นดวงของแต่ละท่านด้วยเนาะแต่ว่าก่อนที่เราจะไปเข้าแต่ละสถานะความสัมพันธ์เรามาดูไพ่ใต้สำรับของชาวธาตุน้ำก่อนเนาะว่าเป็นยังไงบ้าง ไพ่ใต้สำรับของไพ่ทาโร่เป็นไพ่ Hermit นะคะ ชาวธาตุน้ำหลาย ๆ ท่านในช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เราอยากที่จะเก็บเนื้อเก็บตัว หรือไม่ค่อยอยากจะวุ่นวายกับใคร อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เราค่อนข้างจะโลกส่วนตัวสูง หรือว่ากำลังคิดทบทวนประมวลผลนะคะ สิ่งที่เคยเกิดขึ้นในชีวิต อาจจะกำลังพยายามหาคำตอบหรือแก้ไขปัญหาบางอย่างอยู่ก็เป็นไปได้เหมือนกัน ซึ่งไพ่ใต้สำรับของไพ่ Oracle เป็นไพ่ Keep an Open Mind บางท่านอาจจะมีความรู้สึกว่าเราอยากจะเปิดใจเนาะอาจจะค่อยๆ ทบทวนแล้วนะคะ ว่าสิ่งที่เราคิดที่คิดมาที่เข้าใจมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้จริง ๆ แล้วมันเป็นแบบนั้นจริง ๆ หรือเปล่า เพราะว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการที่บางทีเนื้อคู่ของเราอาจจะแตกต่างไปจากสิ่งที่เราคิดหรือคาดหวังเอาไว้ สิ่งที่เราคิดว่าใช่อาจจะยังไม่ใช่ สิ่งที่เราคิดว่าไม่ใช่อาจจะใช่ก็ได้ เพราะฉะนั้นช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณกำลังใช้ความคิดอย่างหนักมากๆเหมือนกันนะคะ ชาวธาตุน้ำเนาะโอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันที่สถานะคนชาวธาตุน้ำมีนกรกฎแล้วก็พิจิกความสัมพันธ์ของคนที่จบไปแล้ว หรือไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ในช่วงนี้อยู่ในอาการของคนที่พยายามจะข่มจิตข่มใจตัวเองหรือเปล่าเอ่ยจบก็จบเลิกก็เลิกหายก็หายแยกก็แยกคือให้มันเป็นไปนะคะ บางท่านเลือกที่จะสงบนิ่งหายสาบสูญออกนอกโลกไปเลย คือไม่อยากจะวุ่นวายกับใครนะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นเราที่พยายามพาตัวเองออกมาจากความสัมพันธ์นั้นด้วยตัวของเราเองหรือเปล่าไพ่พลังงานหลักเป็นไพ่ The Death นะคะ บางท่านเลือกที่จะเงียบหายไปเลยหายสาบสูญออกนอกโลกของเขาคนนั้นไปเลยเนาะอาจจะเป็นเราเลือกที่จะเงียบซะเองนะคะ หรือบางท่านอาจจะเป็นการที่เขานั่นแหละเงียบไปจากเรา หรือหายไปจากเรา หรือว่าเลือกที่จบความสัมพันธ์กับเราก็เป็นไปได้เหมือนกัน ซึ่งพลังงานภาพรวมของคุณมีไพ่สี่เหรียญนะคะ มันมองว่าลึกๆในใจไม่ว่าสถานการณ์ตอนนี้จะเป็นยังไง แต่ว่าลึกๆในใจของคุณคุณน่าจะยังปล่อยไม่ได้หรอก ยังเป็นสี่เหรียญอยู่เลย ยังมีความห่วงเขายังมีความกักอยู่นะคะ ว่าคนคนนี้ยังเป็นของฉันอยู่ บางท่านอาจจะยังคอยแอบสืบแอบส่องเขาไปรู้เรื่องอะไรเขามา ก็อาจจะยังหัวร้อนอารมณ์ร้อนได้อยู่เนาะ เพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการที่เราก็แอบห่วงของอยู่เหมือนกันนะคะ คนคนนี้ยังเป็นของฉันยังเป็นสมบัติของฉันอยู่ ซึ่งมาพร้อมกับไพ่ King ถือดาบ The Moon แล้วก็ Queen ถือดาบนะคะมีไพ่คู่ปรากฏขึ้นมาหนึ่งคู่แต่หันหลังให้กันนะ แล้วก็แทรกกลางด้วย The Moon นะคะมันมองว่าคุณในตอนนี้น่าจะอยู่ในจุดที่ไม่อยากจะพูดเยอะ อยากจะแสดงความแข็งแข็งดิบๆของเราออกมามากกว่า เพราะเราไม่รู้เลยว่าในตอนนี้เขายังสนใจเราอยู่ไหม เขายังคิดถึงเราอยู่ไหม หรือว่ายังต้องการเราอยู่ไหม เพราะพฤติกรรมและท่าทีของเขาก็เหมือนคนที่หันหลังให้กับเรา แล้วก็ดูค่อนข้างจะเย็นชากับเราด้วยเนาะก็อาจจะเป็นเหตุหนึ่งเหมือนกันที่ทำให้คุณพยายามจะบอกกับตัวเองว่าจบก็จบจากก็จากเลิกก็เลิกหายก็หาย ถึงแม้ว่าลึกๆในใจจะยังมีความแอบหวง หรือว่ายังรู้สึกว่าเขายังเป็นของของเราอยู่นะคะไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ Wheel of Fortune อารมณ์ของคุณในช่วงนี้น่าจะไม่ค่อยปกติเท่าไหร่ หลายท่านอาจจะมีความขึ้นขึ้นลงลงนะ บางท่านอาจจะจบมานานแล้วนะคะ แต่ว่าความรู้สึกของเราก็ยังเหมือนเพิ่งจบใหม่ๆแต่บางท่านอาจจะเพิ่งจบนะ ก็เลยทำให้เราเองก็ยังเหมือน ควบคุมความรู้สึกตัวเองได้ยังไม่แข็งแรงมากพอเนาะทีนี้ไปดูกันว่าเขาคนนั้นในตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะนึกถึงเขาไว้เนาะ The Moon ค่ะ ดูจะสับสนดูจะวิตกกังวลอยู่นะคะในช่วงนี้ สถานการณ์หลาย ๆ อย่างค่อนข้างคลุมเครือนะคะ บางท่านอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เงียบกันไปเฉยๆ ยังไม่ได้จบยังไม่ได้จากยังไม่ได้อะไรเลย แต่ว่าต่างคนต่างอยู่นะคะ ในช่วงนี้เนาะ เขาก็อาจจะกังวลเหมือนกันหรือไม่เข้าใจสถานการณ์เหมือนกันนะคะหกไม้เท้า Wheel of Fortune The World นะคะ Queen ถือถ้วย ถ้าสองสถานการณ์นี้มันลิงก์กันแล้ว เป็นคุณที่ตอนนี้คือหายสาบสูญออกนอกโลกไปเลย ก็คือปล่อยวางเขาไป ผมมองว่าเขาน่าจะงงหนักมากนะคะ เพราะว่าคุณน่าจะเหมือนคนที่โอ้โหดูชื่นชมคลั่งไคล้สนใจเขาเหลือเกินในช่วงเวลาที่ผ่านมา อยู่ดีคุณเปลี่ยนไปหายสาบสูญออกนอกโลกแล้วก็ไปอยู่ในที่ของคุณ น่าจะทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจ รู้สึกวิตกกังวล แล้วก็ไม่รู้เลยว่าสถานการณ์ในตอนนี้เป็นยังไงเนาะ บางท่านเป็นความสัมพันธ์ที่คุณก็น่าจะรู้สึกว่าเขาไม่ได้สนใจคุณ และเขาก็น่าจะรู้สึกเหมือนกันกับคุณด้วยนะคะ ทีนี้มาดูกันว่าเขาในตอนนี้รู้สึกยังไงกับคุณนะ เรื่องราวสอบฟังกันได้นะคะ เป็นการอ่านทั่วไป อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้ สามไม้เท้ายังรออยู่เลยนะ Temperance นะคะ9ดาบ หลายท่านอาจจะเป็นความสัมพันธ์แบบไปๆกลับๆอาจจะคาดหวังว่าไปแล้วเดี๋ยวก็คงกลับมาเนาะ แต่พอยังไม่กลับมาสักทีก็น่าจะเครียดอยู่นะคะ แล้วก็8ไม้เท้านะคะ อยากติดต่อสื่อสารขยับเขยื้อนความสัมพันธ์ ถ้าถามว่าในตอนนี้เขารู้สึกไงก็ค่อนข้างจะยุ่งเหยิงนะคะ ในความคิดในความรู้สึกของเขา เพราะอย่างที่หวานบอกแหละว่าคุณอาจจะเคยเป็นคนที่อะไรก็เขาอะไรก็เขาวิ่งหาเขาเอาอกเอาใจตามง้อเหมือนเขาเป็นของมีค่าสำหรับคุณอยู่เสมออยู่ดีคุณเปลี่ยนไปคุณชักปลั๊กแล้วคุณก็หายสาบสูญออกนอกโลกไปเลยคือฉันหมดความพยายามแล้วอะไรเงี้ยก็อาจจะทำให้เขารู้สึกงงได้เหมือนกันนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ไม่แน่ใจว่าคราวนี้จะเป็นยังไงต่อไป บอกว่าเขายังรอคอยคุณอยู่นะคะ ยังรอคอยให้กลับมาพบมาเจอกันให้อยู่ห่างไกล หรือว่ารอคอยให้กลับมาคืนดีกัน ถ้ามีปัญหากันอยู่เนาะ เขาในตอนนี้ก็อยู่ในช่วงพยายามจะ ตั้งสติตัวเองอยู่นะคะ พยายาม balance อารมณ์ความรู้สึกของตัวเองไม่ให้มันมากจนเกินไป ไม่ให้มันน้อยจนเกินไป แต่ว่าค่อนข้างจะเครียดค่ะ ค่อนข้างจะเครียดแล้วก็นอนไม่หลับเหมือนกัน แล้วก็อยากที่จะพูดคุยกับคุณเหมือนกัน ข้างในของเขาค่อนข้างสับสนนะคะ โอเค แล้วความสัมพันธ์นี้มีโอกาสที่จะได้กลับมาพูดคุยหรือสานความสัมพันธ์กันอีกไหมเอ่ย The Tower โอ้ มันน่าจะเป็น สถานการณ์ความสัมพันธ์ที่มันอาการล่อแร่มานานแล้วหรือเปล่าหวังว่าบาดแผลเยอะอยู่นะความสัมพันธ์นี้ High Priestess นะคะ Queen ถือดาบ The Death King ถือดาบ โอเค หวังว่าก่อนจะมาถึงจุดนี้น่าจะถล่มกันไปหลายรอบแล้วนะคะ เหมือนเป็นตึกเป็นความสัมพันธ์ที่มันต้องได้รับการแก้ไขและซ่อมแซมมานานแล้ว แต่ว่า ก็ปล่อยให้มันผุๆพังๆแบบนั้นน่ะ ความรู้สึกมันก็แย่แบบนั้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนวันหนึ่งมันก็ แทบจะไม่เหลืออะไรให้รู้สึกแย่แล้วนึกออกไหมบางท่านอาจจะเป็นลักษณะความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างเรื้อรังนะคะ เจอปัญหาซ้ำๆเดิมๆจนสุดท้ายแล้วมันก็ระเบิดบึ้มไปเลย ก็คือมันไม่ไหวจะเคลียร์แล้ว หรือบางท่านอาจจะเป็นบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันโดยที่ไม่ทันได้ตั้งตัว และสิ่งเหล่านั้นก็ทำให้สูญเสียความรู้สึกซึ่งกันและกัน แน่นอนละค่ะเป็นไพ่ High Priestess บางท่านอาจจะมาพร้อมกับความลับบางอย่างที่ถูกเปิดเผยขึ้นมานะช่วงหนึ่ง และทำให้ความรู้สึกมันเปลี่ยนไปเลยนะคะ ทีนี้มันมีไพ่คู่ปรากฏขึ้นมาหนึ่งคู่ ซึ่งหมอนมองว่าจริงๆแล้วอ่ะถ้าถามว่ามีโอกาสที่จะได้กลับมาคบหรือสานความสัมพันธ์กันไหม อยู่ที่คุณด้วย เพราะว่าที่ผ่านมาคุณเป็นคนควบคุมความสัมพันธ์นี้หรือเปล่า ความสัมพันธ์กำลังจะขาดตอนคุณก็พยายามที่จะต่อมันให้ติด พยายามที่จะทำให้มันสามารถผ่านไปได้ แต่ว่าถ้าตอนนี้คุณเลือกที่จะไม่ให้มันผ่านไป คุณเลือกที่จะหายไป เลือกที่จะไม่คุยหวานมองว่าเขาก็ยังนิ่งอยู่นะคะหวานมองว่าคนคนนี้คงจะปล่อยสถานการณ์มันนิ่ง เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากกลับไปอาจจะต้องเป็นคุณที่ take action มากกว่าที่จะเป็นฝ่ายรออยู่ในที่ของตัวเองนะ แต่ในการกลับไปในที่นี้ถ้าถามว่าเขายังอยากกลับมาไหมเอามาดูกัน เขายังอยากที่จะกลับมาพูดคุยหรือสานความสัมพันธ์กับชาวธาตุน้ำอยู่ไหมเอ่ย ก็อยากสิเนาะเป็นไพ่สามไม้เท้าเหมือนยังรอคอยอยู่นะคะ เห็นไหมห้าดาบ เวลาที่คุณเงียบหายไปเลยก็คิดถึงค่ะ ก็อยากรู้เหมือนกันว่าหายไปไหนจะกลับมาไหมจะเอายังไงนะคะ ก็ยังอยากรู้อยากเห็นอยู่เหมือนกันเนาะ เห็นไหมยังอยากกลับมาคืนดีกันนะคะ กระชับมิตรความสัมพันธ์เป็นสามถ้วย ยังอยากไปต่ออยู่นะ เป็นไพ่เด็กถือไม้เท้านะคะลึกๆในใจของเขาอยากไปต่อกับคุณค่ะชาวธาตุน้ำแต่ว่าคนคนนี้เขาเป็นคนมึนนะคะ เขาเป็นคนเลือกที่จะเงียบมากกว่าเลือกที่จะพูด เลือกที่จะปล่อยมากกว่า เลือกที่จะพยายามดึงเอาไว้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเลือกที่จะไปต่อความสัมพันธ์คุณอาจจะต้องเป็นฝ่าย take action เอง หรือถ้าคุณเลือกที่จะแบบฉันก็เหนื่อยแล้ว ก็อาจจะหยุดดับชีวิตทุกอย่างไว้ก่อนในตอนนี้คือการกด pause ก็รู้สึกมันเป็นแค่การหยุดแต่ไม่ได้แปลว่ามันจะไปต่อไม่ได้หวานมองว่ามันเขาในตอนนี้ยังอยากไปต่ออยู่ แต่ถ้านานกว่านี้ไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าถ้าจากหน้าไพ่ที่เห็นตอนนี้มีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของคุณค่อนข้างเยอะเหมือนกันเนาะอ่ะคำแนะนำหน่อยละกันค่ะ ถ้าอยากแนะนำอะไรให้กับชาวธาตุน้ำความสัมพันธ์คนที่จบไปแล้ว หรือไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันมาสักระยะหนึ่งแล้วบ้างเนาะ มาทุกรอบเลยนะคะ Separation การพลัดพรากค่ะ หลายท่านมาถึงจุดที่มันก็หลีกเลี่ยงได้ยากนะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ต้องพลัดพรากแยกย้ายต่างคนต่างอยู่ต่างคนได้คิดทบทวนความรู้สึกตัวเองนะคะ ว่าจริงๆแล้วเราต้องการอะไร ที่ผ่านมาถ้าเราตามเขามากจนเกินไป อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เราถอยกลับมาแล้วมาเยียวยาตัวเองก่อน หรือถ้าที่ผ่านมาเราตามเขาซะจนเขาไม่ค่อยเห็นคุณค่าของเรา ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เขาจะต้องรำลึกนึกถึงคุณค่าของเราบ้างแล้วนะคะ Wedding ค่ะ การแต่งงานสร้างครอบครัวนะ Soulmate นะคะ แล้วก็ it is safe for you to love มันปลอดภัยที่คุณจะรักเนาะไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ unrequited love หลายท่านเริ่มถอดใจแล้วนะคะ เริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าความสัมพันธ์นี้จะสามารถเป็นไปได้ไหม มันเป็นสิ่งที่อยู่ในใจของเราลึกๆนะคะ เพราะปัญหามันอาจจะเยอะเหลือเกิน หรือไม่มันอาจจะเรื้อรังมาหลายรอบแล้วแหละ เป็นไพ่ The Tower อาจจะถล่มแล้วถล่มอีกถล่มแล้วถล่มอีกใจแตกสลายแล้วแตกสลายอีกมาหลายรอบแล้วนะคะ เลยทำให้เรารู้สึกไม่แน่ใจ ซึ่งไพ่ขึ้นมาว่า มันมีไพ่ Wedding Soulmate แล้วก็ It is safe for you to love ตราบใดที่ความสัมพันธ์ยังรู้สึกไม่ปลอดภัย ไพ่สองใบนี้จะไม่สามารถแสดงอานุภาพได้เลยนะคะ Wedding กับ Soulmate เพราะฉะนั้นถ้าความสัมพันธ์นี้เมื่อไหร่ก็ตามที่ทำให้รู้สึกปลอดภัยมากขึ้น การแต่งงานสร้างครอบครัวหรือการเชื่อมโยงกันทางจิตวิญญาณก็จะเกิดขึ้นด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นในตอนนี้ที่บอกนะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาของการแยกย้ายเพื่อให้ต่างคนได้ไปเติบโตในเส้นทางของตัวเองในจิตวิญญาณของตัวเองเนาะเพื่อให้คุณไปทบทวนนะคะ ว่าจริงๆแล้วความสัมพันธ์นี้ใช่ความสัมพันธ์ที่คุณปรารถนาจริง ๆ หรือเปล่า เขาเองก็เช่นกันนะคะ ความสัมพันธ์นี้มีคุณค่ามากสำหรับเขาจริง ๆ หรือเปล่า คุ้มค่าต่อการที่จะรักษาไหม ส่วนคุณก็อาจจะคุ้มค่าต่อการที่เราจะเสี่ยงไปกับเขาอีกไหม อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คิดทบทวนในเรื่องนี้ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่ตกตะกอนความคิดตัวเองได้สำเร็จ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ทำให้เข้าใจความสัมพันธ์มากขึ้น ถ้ายังเป็นความสัมพันธ์ที่มันใช่ มันจะค่อยๆ ปลอดภัยขึ้นนะคะ และการแต่งงานสร้างครอบครัวเดี๋ยวมันก็จะเกิดขึ้นเอง แต่ถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่ว่าจะพยายามหมุนไงก็แล้วแต่มันก็ไม่ลงล็อกสักทีอะบางทีคุณอาจจะต้องไปตามหาจิ๊กซอว์อันใหม่ หรือตามหาอะไรบางอย่างที่มันเข้ากับคุณได้ดีมากกว่านะคะ โอเคค่ะชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกและนี่คือแนวโน้มความรักความสัมพันธ์พวกคุณในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ สามารถอัปเดตได้ตั้งแต่วันที่คุณเปิดคลิปนี้ขึ้นมาได้เลยเนาะเรื่องราวสอบฟังกันได้นะคะ เป็นการอ่านทั่วไปอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างอาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้ และถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์คุยกันข้างล่างนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บาย